เป็นลิปที่แก้ปัญหาขอบปากคล้ำแล้วก็พวกริ้วรอยตรงริมฝีปากนะคะ ยุบยิบจุบยิบจุบุจิบิบบิบิบ อยากรู้ว่านุ่มแค่ไหนเนี่ยต้องลองให้แฟนจูบ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแพรจะมาทดลองใช้นี่เลยจาดา อันนี้นะคะคือ Dermofuture Volume Lips Booster ค่ะ เป็นลิปที่แก้ปัญหาขอบปากคล้ำแล้วก็พวกริ้วรอยตรงริมฝีปากนะคะ ซึ่งเขาจะมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยเข้าไปแก้ปัญหาขอบปากคล้ำได้อย่างตรงจุด แล้วก็มีประสิทธิภาพ เดี๋ยวแพรก็จะเอามาลองทาดูนะคะโดยนี้นะคะวิธีการใช้ก็คือบีบเนื้อครีมไว้ตรงนิ้วนางขนาดเท่าหนึ่งเมล็ดถั่วแดง แล้วก็เอามาทาที่ริมฝีปากนะคะ โดยเริ่มจากริมฝีปากล่างซ้ายแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาประมาณ สามถึงห้า รอบ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ โดยเขาแนะนำให้ทาผลิตภัณฑ์อันนี้ไว้ที่ริมฝีปากตอนเช้า แล้วก็ก่อนเข้านอน โดยแนะนำให้ใช้ในระยะเวลา สามถึงหก เดือนติดต่อกัน ริมฝีปากของเรานะคะ ก็จะกลับมาอมชมพูอวบอิ่มอย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะลองเล่นนะคะ เอามาทากันดู นี่ เดี๋ยวแพรขอเช็ดลิปสติกก่อน ซึ่งเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าแพรอะไม่ได้เป็นคนที่ มีปัญหาขอบปากคล้ำ แต่แพรจะเป็นห่วงเรื่องริ้วรอยแล้วก็ปากแห้งกร้านนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้ริมฝีปากเราชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยลดริ้วรอย ลดรอยคล้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ มาเดี๋ยวเรามาลองใช้กัน บีบเท่าเมล็ด ถั่วแดง เมล็ดถั่วแดงนี่เท่าไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าคือแบบแพรเป็นคนแบบปากเล็กอะคือแบบริมฝีปากไม่ได้มีพื้นที่เยอะก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้บีบเยอะ แล้วก็เริ่มที่ ล่างซ้ายถูกไหม บนตาเขตนาฬิกาสองถึงห้ารอบ เออเออเออโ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 อ ไม่กี่รอบแล้วเนี่ย จากปากเหี่ยวนะคะ ปากก็มาฟูอิ่มอย่างนี้เลย อืม แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดแบบตอนทาไว้เนี่ย เวลาทาแล้วก็คือให้นวดนวดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ ซึมเข้าสู่ชั้นใต้ผิวหนังของริมฝีปากนะคะ เขาก็บอกว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกแบบว่ามันจะมีเนี่ยเนื้อ emulsifier ซึมเข้าสู่ริมฝีปากเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกแบบยิบยิบชาชาที่ริมฝีปากเล็กน้อยนะคะ อืม ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าชาชานิดนึงละ สนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> ยุบยิบจุบยิบจุบุจิบิบปีบิบ
พอหลังจากใช้แล้วแพรก็รู้สึกว่าริมฝีปากอมชมพูขึ้นนิดนึงนะคะ ดังนั้นแพรว่าใครที่มีปัญหาขอบปากคล้ำเนี่ย ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ ริมฝีปากกลับมาอมชมพูแน่นอนค่ะ
รู้สึกเลยว่าริมฝีปากเนี่ย นุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ อยากรู้ว่านุ่มแค่ไหนเนี่ยต้องลองให้แฟนจูบ <laughs> ติดเลด <laughs> สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย นิดนิดสองร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็คือราคาก็ไม่แพงเลย แล้วก็ได้หลอดแบบว่า ใช้ได้นานนะ หลอดประมาณเท่านี้ เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยแพรจะแปะไว้ให้ตรง description นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย